เฮ็ดหยังบาบาด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับสวัสดีครับ บาบาดกับสิมาใส่กับเล็กคือเก่าแหละครับพี่น้อง
หมองมานมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง
มองหมานครับ
ใส่ไว้ตอนแลงๆนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็สิผสม สูตรที่เด็ดไว้ครับ ไว้ ใส่กับเล็กเท่านี่แหละพี่น้อง
มาพี่น้อง ตามเบาบาดไปค่ะ จุดเดิมเมื่อเช้าที่หมาน หมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ส่งยาตือลูกหลานเด้อ ขอหนูขอทำมาหากินแน่จ้ะ
เพื่อหมาน
หู้นั่นบ่ข้างใน
นี่ไม่หู้นี่แหละ
อ๋อ
ลองมึงพี่น้อง มื้อนี้กันลงเอามันมากครับ เบิ่งบรรยากาศใส่กอไผ่แหละพี่น้อง กสิท้ายเน่บ่ท้ายเน่ครับตอนใส่ ถ้าไปลุ้นกันมื้ออื่น บางทีก็สิมาเมืองอยู่ช่วง
2 ทุ่ม
2 ทุ่มมาย่างๆเมืองครับเพื่อ
ตัวฟลุก
เพื่อฟุก
ได้สองโตสามโตหยังก็ว่าไปตัวหนึ่งก็ว่าไปแต่มันได้นะพี่น้อง สะสมไป
สะสมแต้ม
เพราะว่า คนเขาลงมาหลายเราเขาสั่งส่วนมากเขาสิกินกัน หลาย หากินยากกว่าเห็ดอีกได้พี่น้อง เห็ดหาง่ายกว่า
ตัวนี้บ่แม่นว่าสิหาง่ายๆเนาะสาวน้อยเนาะ
เราบาดบอกว่าสิใส่จุดนี้ให้มันหมดเลยแม่นบ่ หมดเลยเอาไก่ๆที่ๆกันแน่ นี่บาบาดบาบาดนี่มุมนี่ก็มีเด้นี่นี่นี่
ใส่ลองมือสั่นเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าได้โตก็ถือว่าหมานครับ ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าหาประสบการณ์ไปเรื่อยพี่น้อง
เราต้องอยู่อย่างมีความหวัง
แต่เฮามาหาอยากหากินก็ต้องหวังแน่
ทุกๆวันเราต้องอยู่อย่างมีความหวังไม่ว่าจะเรื่องอะไร หวังน้อยหวังมาก
ก็คือการซื้อเลขแหละครับมันก็ต้องหวังแน่
ไปทางปุ่นอีกแล้วบัดนี้ ให้งวดที่แล้วอีหยัง ใบเขามันติ
บ่ไกลเลย
ทั้งหาทั้งเจ็ดนั่น คนละมุมเมืองเลย งวดนี้บ่ใบเขาอีกติ
ใบดอก
<laughs> เขาสิด่าเขาสิปล่อยในใจ
เขาสิดา
เขาสิปล่อยในใจแม่นบ่
เมืองสาวหน่อยบางทีสิว่าง อ่ะพี่น้อง หลุนไปสั่นแล้วคนหาอยากหากิน
ได้อยู่สาวน้อยงวดนี้แต่ว่าบ่ได้บอกดอกพี่น้อง ย้านก้อย
มันเคลื่อน บ่มัดบ่ได้ดอกพี่น้อง มันมีขา คือมื้อเช้าหาบ่เห็น ข้าแลนไปบักอย่างไกล เฮ็ดหาไปทั่วแล้วพี่น้อง ขอหนูตัวใหญ่เด้อที่สั่ง ได้หนูใหญ่ๆ ขอนี่
แอบถ่ายบ่าวบาทเด้อพี่น้องบ่ฮู้โตเด้นั่นยืนจมอยู่ผู้เดียว สาวน้อยแอบถ่ายอยู่ เบิ่ง เส้นทางพี่น้อง เส้นทางเขา โอแห้ง บ่ได้ลงไปนำเด้อบาวบาทอยู่มุมนี้เด้อ
ใส่กับเหล็ก10หลังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องใส่บ่วงเพิ่มประมาณ4-5หลังครับถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเด้อครับหมานหรือบ่หมานกับบ่ฮู้ครับ
มันมาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะ สวัสดีวัน เกือบ2 โมงแล้วล่ะครับ7 โมงแล้ว
ที่ 28 ธันวา
ที่มา ครับวันที่28 ธันวาเนาะ
2567
มากู้กับเหล็กครับผมแล้วก็บ่วงอีก 3-4 หลังครับผมไปลุ้นไปเมืองกันเด้อครับว่าสิหมานคือบ่หมานครับ
มานไป
อ่ะครับ โอ้ยหนาวดิพี่น้องเอ้ย บ่วงมองนี้เตียว บ่ถือ อ้วจักอยู่เลยเนี่ยเนาะ ลงเบิดเลยแล้วพี่น้อง หนูนาสิเมิดละบ่พี่น้องเอ้ย อีแป๊บ3หลังแหลก กับเล็ก3หลังแหลกบ่ขยับเลยครับ
บ่ยับเลยเด้
มิดอิ่มซีมพี่น้อง
กกสองพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่หมานอีกที่จบพี่น้อง บ่ขยับพ่อหลังเลย
มันหูโตแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าซะหน่อยเห็นหนูแลนอยู่เด้อ ตอนกำลังใส่บ่วงเพิ่นแลนลงมาจาก ห้วย
สี่หลังเรียบร้อยทั้งสี่หลังพี่น้องเงียบมาก
บาวบาดว่าติดแหละพี่น้องตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่ยังมีความหวัง นะ
นะบ่ได้จับสากบ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังดอกพี่น้อง
ไป โอเค
โอเคใส่สวยอยู่ครับ
เจ๋วเจ๋ว
นะ
ลุ่นลุ่นลุ่น
จะยันออกหรือเปล่า
ลุ่นลุ่นพี่น้องลุ่นลุ่นอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าเสือกมันตึงๆนะ
สิได้บ่ นะ ไหน
นี่ ตัวที่เขาทายหมู่บ้านนี่แหละ
เออมา
ดูนะเชือกตึงๆนะแต่ยังไม่ทันได้เห็นโตครับ
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะ เห็นบาวบาดว่าเสือกตึงๆ
อยู่ให้โอ้ย
หลุดอีกแล้ว
มึงว่าหางมันนี่
โอ้ยหางขาดเลยพี่น้อง
ถือหาง
ถือหาง หางขาด
โอ้ยวาสนาข่อย บอกขยับเลย บ่ดี เก็บไปเรื่อยๆ ไปเลย อีกสองหลังสุดท้าย มีโตบ่เนาะ
เออ โอ้ส้นน้ำ
โอ้ยหลุดอีกแล้วหญิงเอ้ย
รุดอีกแล้วเหรอ
โอ้ยมันค่อยมันหลากเข้าไปมัน
เพราะว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆได้นี่
ตัวนี้กันบ่ขยับ เมื่อวานมันหลากเข้าไปยันมุนอีก
บ้าง
โอ้ย
มีแต่ไอ้ใหญ่ดัน
ได้แต่หางอีกละ
ไหนเบิ้ง ไหนโอ้พี่น้อง ติดตาหางอีกแล้วค่ะ
ถึก ตีบ่อยู่พี่น้องนี่หลังที่สองแหละได้เห็นแต่หาง
แต่สั่นก็สิได้ที่สามโตมื้อนี้เนาะบาวบาทโอ้ชีวิต
โอ้ย ตัวงามๆสำนะ ส่วนอยู่หลังนี่ บ่เขากลางข้อ ที่สิได้สรุปยอดแล้วพี่น้อง
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตัวได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พลาด บ่เห็นหนูสองหลังเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็นแต่หางเพิ่นครับ
อีกสองตัว ติดตะหางนะสิตัวใหญ่พี่น้อง
ติดหาง สรุปยอดกะกับเล็ก10หลัง
ได้หนูหนึ่งตัว
แต้มหนึ่งครับผม
โอเค
ถือว่าพอได้พ้นอยู่ครับ
พอได้อยากอยู่สะสมไป
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนละครับติดตามคลิปหน้าบ้าๆด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ